ที่เนี่ยมันเป็นการย่อยที่ไม่เหมือนกัน เช่นในปากเรามีการย่อยแป้ง ในส่วนของลำไส้เล็กเรามีการย่อยอะไรบ้าง กระเพาะอาหารเรามีการย่อยอะไรบ้าง โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอนไซม์ต่างๆ อันนี้สามารถไปดูเองได้ อันนี้ข้ามซ้ำ อีกอันหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันคือเขาเรียกว่าเป็นส่วนของ the four stages of food processing ก็คือขั้นตอนของการจัดการอาหารของสิ่งมีชีวิตชั้นสูง หนึ่งเลย สิ่งมีชีวิตชั้นสูงต้องมีกระบวนการเรียกว่า ingestion คือการนำอาหารเข้า ถูกไหม ingestion คือการนำอาหารเข้า เข้าไปก็คือการกิน วิธีการกินก็จะแตกต่างกันว่ากินรูปแบบไหน กินยังไง ปากก็จะแตกต่างกันในเรื่องของการกิน อันที่2กระบวนการว่ากินเข้าไปแล้วมันต้องเกิดมีการทำให้มันเป็นชิ้นเล็กลงที่เรียกว่า digestion ก็คือกระบวนการย่อย การย่อยก็มี2แบบอีกก็คืออะไร chemical digestion ถูกไหม กับส่วนของอะไรล่ะ mechanical digestion ในส่วนของข้อแตกต่างระหว่าง chemical กับ mechanical ถ้าเป็น mechanical เนี่ยอาหารเล็กลง แต่โมเลกุลไม่เปลี่ยน chemical มันเป็นการเปลี่ยนโมเลกุลให้เล็กลง โดยอาศัยเอนไซม์เร่งปฏิกิริยา จากการย่อยเสร็จแล้วย่อยเล็กลงเสร็จแล้ว เมื่อย่อยจนพร้อมที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ small molecule แล้วเนี่ยสารอาหารจะเกิดการ absorption คือการดูดซึม ดูดซึมเพื่อนำไปใช้ ส่วนที่ใช้ได้ก็ส่งต่อไปยังร่างกายต่อไปยังเซลล์ต่างๆ ส่วนที่ใช้ไม่ได้ก็จะขับออกมานอกร่างกายที่เราเรียกว่า elimination คือการขับออก ที่ขับออกมาคืออะไรกากอาหารโอเคนะนี่คือกระบวนการจัดการอาหารของสิ่งมีชีวิตที่มันชั้นสูงขึ้น จากภาพนี้ในกระบวนการที่เราเรียกว่าการย่อยอาหารเนี่ยเราเคยได้ยินอยู่2คำก็คือ1ตัวนี้ก็คือส่วนของสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยา dehydration ที่เราเจอแล้วคือคำว่า D ก็คือการดึงน้ำออก ปฏิกิริยาที่มีการดึงน้ำออก ดึงน้ำออกเพื่ออะไรเพื่ออะไร เพื่อสร้าง สาร โมเลกุล ใหญ่ จากสาร โมเลกุลเล็ก จากภาพอย่างเช่นกรณีนี้เรามีส่วนของสาร2ตัว ซึ่งตัวที่ น่าจะเป็นกลูโคสนะประมาณนั้น ตัวที่1กับตัวที่2ไม่ใช่กลูโคส สังเกตดูว่าเรามีการดึงน้ำออกมา1โมเลกุลโดยการเร่งของเอนไซม์ในการเร่งปฏิกิริยาก่อให้เกิดสารใหม่ที่เป็นลักษณะที่เป็นฝั่งเนี้ยก็คือเป็นโมโนเมอร์2อันรวมกัน ฝั่งนี้ก็เป็นโมโนเมอร์ รวมกันกลายเป็นสารที่ใหญ่ขึ้นก็คือไดเมอร์ เราต้องอาศัยปฏิกิริยาที่ว่า dehydration แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการลดขนาดของโมเลกุลของสารจากขนาดใหญ่ให้กลายเป็นขนาดเล็กเราต้องมีปฏิกิริยา dehydration ไม่ใช่ dehydration hydrolysis ก็คือการเติมน้ำ ที่มีการเติมน้ำ เข้าไป อย่างเช่นตัวอย่างเช่นเวลาเรากินแป้งเข้าไปกินขนมปังเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเราหิวน้ำก็เนื่องจากว่าร่างกายเราต้องการบอกว่ากินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปเพื่อเราจะเข้าไปย่อยแป้งให้มันเล็กลงถูกไหมปฏิกิริยาเนี้ยเราเรียกว่าไฮโดรไลซิสซึ่งทั้งสองปฏิกิริยาต้องมีเอนไซม์เป็นตัวกระตุ้นถามว่าถ้าไม่มีเอนไซม์เป็นตัวกระตุ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาทั้งหมดการย่อยทั้งหมดเราจะเกิดขึ้นได้ช้าลงหรือไม่เกิดการย่อยเลยอย่างเช่นคนเราไม่มีเอนไซม์เซลลูเลสถูกไหมที่ใช้ในการย่อยสารที่เรียกว่าเป็นเซลลูโลสเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีปุ๊บเราก็จะย่อยเซลลูโลสไม่ได้ แต่ในวัวเนี่ยในพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องพวกนี้มันมีเอนไซม์เซลลูเลสจากการที่มีแบคทีเรียบางชนิดที่อาศัยอยู่ในร่างกายมันเนี่ยสร้างมาให้มันเลยย่อยพวกหญ้าได้ คำถามนี้ก็ทำไปแล้ว โอเคอันต่อมาที่เราจะดูก็คือในส่วนของต่อมน้ำลายต่อมน้ำลายมันก่อให้เกิดการย่อยเชิงเคมีเกิดขึ้นครั้งแรกในปากเราต่อมน้ำลายเราเนี่ยเราเรียกว่า salivary gland มันผลิตเอนไซม์ที่เรียกว่าเป็น alpha amylase คือ alpha amylase นะ เพราะฉะนั้นใน salivary gland เนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่า ถ้าเป็นน้ำลายเฉยๆ เป็นน้ำลายเฉยๆเนี่ย เป็นน้ำลายเฉยๆแป๊บหนึ่ง เป็นน้ำลายเฉยๆ เราจะเรียกว่า saliva Saliva คือน้ำลาย แสดงว่าในส่วนของต่อมน้ำลายเนี่ยมันมีหน้าที่ก็คือ หลักๆเลยก็คือ มันช่วยในการที่ ผลิตน้ำลายหรือ saliva ซึ่งในการผลิตเนี่ยมันก็จะมีเอนไซม์บางชนิดปนออกมาด้วย ในต่อมน้ำลายเรามีทั้งหมด 3 คู่ที่เรารู้ว่าเกี่ยวข้องกับ การย่อยอาหารโดยตรง แต่เราพบว่ามันมี 4 คู่ แต่คู่ตรงนี้อยู่ระหว่างการศึกษาอยู่ว่ามันเกี่ยวข้องแค่ไหน ในส่วนของต่อมน้ำลายคู่แรกคือเราดูก่อนนะ เป็นต่อมน้ำลายเรียกว่าต่อมน้ำลายข้างกกหูเรียกว่าเป็น parotid salivary gland ส่วนเนี้ยต่อมน้ำลายแต่ละอันเนี้ยจะอยู่เป็นคู่เป็นคู่ บริเวณนี้อยู่ตรงไหน บริเวณข้างกกหูก็คือบริเวณคล้ายๆใกล้ๆแก้มเรา อยู่ใต้ๆหน้าหูนิดหนึ่ง ส่วนตรงนี้จะสร้างน้ำลายชนิดใสอย่างเดียว ซึ่งชนิดใสอย่างเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ ชนิดใสอย่างเดียวนะ พวกนี้จะมี เอนไซม์ อะไมเลสสูง ชนิดใสนะ แสดงว่าน้ำลายเรามีชนิดใสกับชนิดเหนียว ตัวนี้มันมีโอกาสในการที่เราเรียกว่ามีการติดเชื้อไวรัสได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เกิดโรคคางทูมเกิดขึ้น บริเวณน้ำลายตรงนี้นะ อันต่อไปที่2คือต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรก็แน่นอนอยู่ใต้ขากรรไกรเรา จับดูใต้คางจากคางเราถอยหลังไปที่อยู่ใต้หูเรา ที่เป็นเหลี่ยมๆอยู่ ตรงนี้คือใต้ขากรรไกร เพราะฉะนั้นขากรรไกรเรียกว่าเป็น mandibular เพราะฉะนั้น sub ก็คืออยู่ด้านล่าง submandibular gland ก็คือต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกร พวกนี้ผลิตทั้งใสและเหนียว แต่ผลิตชนิดที่เรียกว่าใสมากกว่า อันที่3ต่อมน้ำลายใต้ลิ้นก็อยู่ใต้ลิ้นเลย ตัวนี้จะมีท่อ ตัวนี้นะ ตัวของต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรจะมีท่อไปต่อกับส่วนของต่อมน้ำลายใต้ลิ้น เพราะฉะนั้นพวกนี้ต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรเนี่ยใต้ลิ้นเนี่ยมันจะผลิตน้ำลายทั้ง2ชนิด แต่ผลิตน้ำลายชนิดเหนียวมากกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะออกมาเวลาที่เราอะไร เราหิวน้ำ เรา ขาดน้ำออกกำลังกายประมาณนี้ในต่อมน้ำลาย เพราะในภาพนี้ ดูน้ำลายก่อน น้ำลายมี2ชนิด ชนิดแรกคือชนิดใสเรียกว่าซีรัส ซีรัสตัวนี้จะเป็น น้ำลายที่มีส่วนของการ ส่วนของน้ำย่อยเรียกว่าเอนไซม์เนี่ยอะไมเลสเนี่ยอยู่ หรือเรียกว่าเป็นส่วนของไทยาลินก็ได้ชื่อเดียวกัน เพราะตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการย่อยแป้งให้เป็นเดกติน เดกตินคืออะไร เดกตินก็คือสาย คาร์โบไฮเดรต ที่สั้นลง ส่วนใหญ่จะย่อยได้แค่เลคตินถูกไหมไม่ได้ย่อยเป็นโมโนเมอร์ อีกน้ำลายอีกชนิดคือเป็นน้ำลายชนิดเหนียวที่เราเป็น mucus พวกนี้ก็ผลิตเป็นเมือกต่างๆที่ช่วยในการคลุกเคล้าอาหารให้เกิดการเคลื่อนที่ได้ดีซึ่งเรามาดูองค์ประกอบน้ำลายน้ำลายก็ลักษณะของน้ำลายคือเป็นกรดอ่อนๆทำที่ในการละลายอาหารให้มัน soft ลงให้มันนุ่มลง เพราะในน้ำลายมีอะไรบ้างหลักๆคือมีอะไมเลสก็ย่อยคาร์โบไฮเดรตมี water คือน้ำ ทำละลายอาหารถูกไหมแล้วก็มีพวก mucin ก็คือเมือกพวกนี้ก็คือเกิดจากคาร์โบไฮเดรตรวมกับโปรตีนพวกนี้กลายเป็นเมือกที่ทำให้อาหารมันจับเป็นก้อนได้ที่เรามาดูภาพในภาพนี้ต่อมน้ำลาย อันที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ parotid gland ไหม parotid gland ไหมใหญ่สุด เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด ดูสีม่วงนะตรงนี้คือ parotid gland ทั้งหมดนี้ อยู่ข้างกกหูเมื่อไหร่ที่เกิดติดไวรัสจะเกิดเป็นโรคคางทูมเกิดขึ้น อันที่2ต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรก็อยู่บริเวณใต้ขากรรไกรก็คือตรงนี้ ตรงนี้อันนี้ผลิตชนิดใสมากอันนี้ผลิตชนิดใสมากกว่า ชนิดเหนียวในส่วนของ submandibular gland คือต่อมน้ำลายใต้ขากรรไกรต่อมน้ำลายใต้ลิ้นก็อยู่ใต้ลิ้นเลยเพราะบางครั้งเราพูดเราเห็นว่าน้ำลายพุ่งกระฉูดออกมาตรงนี้ก็เกิดจาก submandibular gland เนี่ยมันปล่อยออกมา ทีนี้ใน2ท่อนี้ในส่วนของ submandibular gland กับ sublingual เนี่ย มันก็จะมีท่อที่เชื่อมต่อกันในส่วนของ sublingual gland ต่อมน้ำลายใต้ลิ้นจะผลิตเอนไซม์หรือน้ำลายชนิดเหนียวมากกว่าชนิดใสในส่วนตรงนี้ โอเคนี่คือส่วนของเอนไซม์ทีนี้ต่อมน้ำลายอีกอันนึงก็คืออันที่4เราพบก็คือเป็นต่อมน้ำลายที่เป็น tubarial gland ตัวนี้เราพบโดยบังเอิญมันอยู่บริเวณไหนอยู่บริเวณ หลังโพรงจมูกต่อกับคอหอย ตรงนี้คือจมูกเราถูกไหมนี่คือโพรงจมูก อยู่ตรงนี้และข้างล่างนี้ก็จะเป็นคอหอย คอหอยก็คืออะไรตรงนี้ก็จะเป็น คุณระบายดู ส่วนตรงนี้ บริเวณนี้ก็จะเป็นคอหอย คอหอยหรือเรียกว่าเป็นฟาริง ตัวนี้เราพบโดยบังเอิญที่เราใส่สารสีอะไรจะแกนนะแล้วปรากฏว่านี่มันขึ้นสีขึ้นมาแล้วพอมันขึ้นสีปุ๊บปรากฏว่าอาการที่เกิดขึ้นคือผู้ป่วยอาจจะมีอาการแบบคอแห้งก็เลยคิดว่ามันน่าจะผลิตเกี่ยวกับเรื่องของเมือกในการที่เคลือบบริเวณคอหอยทำให้มันชุ่มชื่นหรือกลืนได้สะดวกขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการย่อยอาหาร ต่อมาก็คือในส่วนของคอหอยคอหอยในส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ต่อลงมาถูกไหมเป็นช่องที่วางอยู่เป็น ลักษณะคอหอยเนี่ย ถ้าเราพูดง่ายๆตัวคอหอยเนี่ย มันเชื่อม ระหว่าง ระบบ หายใจ กับ ระบบ ย่อยอาหาร นี่คือลักษณะมันเพราะคอหอยก็ตั้งอยู่บริเวณหลังโพรงจมูก เมื่อกี้ชี้ดูแล้วเพราะตรงนี้คือจมูก ถูกไหมตรงนี้คือจมูกตรงนี้คือโพรงจมูก โพรงจมูกเพราะมันตั้งอยู่หลังโพรง จมูกและก็ตั้งอยู่บริเวณหลังปากของเรา และตั้งอยู่บนหลอดอาหาร และหลอดลม และหลอดลมนะเสริมมานิดหนึ่ง เพราะคอหอยก็เป็นส่วนหนึ่งของทั้งระบบทางเดินอาหารและระบบหายใจมันจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับส่วนของการเปิดปิด ของช่องของพวกหอยพวกนี้ก็คือในเรื่องของเนื้อเยื่อที่เรียกว่าเป็น ฝาปิดกล่องเสียงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า epiglottis นี่คอหอยเราแบ่งออกเป็น3ส่วนอันที่1ก็คือ คอหอยส่วนปาก เราเรียกเป็น oropharynx ถูกไหม oral ก็แปลว่าอะไร oro มาจากคำว่าอะไร มาจากคำว่า oral ก็คือปาก อันที่2ก็คือเป็นคอหอยส่วนจมูกก็คือเป็น naso ก็มาจากนามว่า nasal ก็คือแปลจมูก nasopharynx อันที่3ก็คือเป็นคอหอยส่วนที่ อยู่ติดกับกล่องเสียงก็คือเรียกว่าเป็นส่วนของ laryngopharynx laryngo ก็มาจากคำว่า larynx larynx ก็คือกล่องเสียง โอเคนะนี่คือคอหอยมี2ชนิดแต่คอหอยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทางเดินอาหารเนี่ยก็มีแค่2ชนิดก็คือคอหอย ส่วนปาก กับคอหอยส่วนของกล่องเสียง ที่เกี่ยวข้องส่วน nasopharynx เนี่ยไม่เกี่ยวถ้ารู้จักภาพอันที่1เลยก็คือ nasopharynx จะอยู่ด้านบนเลย เพราะอาหารมันไม่ผ่านทางนี้อยู่แล้วแต่อาหารจะผ่านจากไหนผ่านจากปากเข้ามา เข้าสู่คอหอยส่วนที่เรียกว่าเป็น oropharynx ถูกไหมสีชมพูแล้วก็เข้าสู่คอหอยส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วนของ laryngopharynx โดยที่ว่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกลืนก็คือบริเวณตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแผ่นอยู่ที่สามารถกระดกขึ้นลงได้ไอ้ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าอะไรล่ะเรียกมันว่า epiglottis ก็คือฝาปิดกล่องเสียง สังเกตดูการวางมันจะเป็นแผ่นที่กระดกไปมาได้และมีช่องที่เปิดอยู่ก็คือช่องนี้ก็คือช่องที่เข้าหลอดลม เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันนั่นแหละเพราะในส่วนของหน้านี้ก็คือพูดถึงส่วนของคอหอยหรือ pharynx เพราะในส่วนของคอหอยเนี่ย เราแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกคือเป็นส่วนของ nasopharynx ก็แน่นอนมันอยู่ที่จมูกเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหาร อันที่2เป็น oropharynx ก็จะเกี่ยวข้องกับ ทางเดินอาหารก็คือเป็นส่วนที่ติดกับปากโดยตรง เพราะ ตรงบริเวณนี้จะพบส่วนของทอนซิล1คู่ด้านข้าง ก็คือส่วนของ palatine tonsil ตัวนี้ก็เกี่ยวข้องกับพวกระบบท่อน้ำเหลืองอะไรพวกนี้ อันที่3ก็คือเป็น laryngopharynx ก็คือส่วนที่อยู่ด้านล่าง สุดของคอเลย ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างกล่องเสียงกับหลอดอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูภาพอะ คนเราเนี่ยจะมีอยู่2หลอด ที่อยู่ด้านหน้าเรา ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดลม เวลาโดนปาดคอปาดอะไรก็จะโดนหลอดลม เพราะหลอดลมก็จะขาด ด้านหลังก็จะเป็นหลอดอาหาร มันจะอยู่ติดกันอย่างนี้ มันจะเบียดกันอยู่ โอเคนะ เพราะอาหารเราเนี่ยจะส่งผ่านจากไหนล่ะ มันจะส่งผ่านจากส่วนของ oropharynx ไปยัง laryngopharynx แล้วก็ค่อยเข้าสู่ esophagus ก็คือ หลอดอาหาร โอเคนะ นี่สำหรับในส่วนของคอหอย ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ต่อไปก็คือเราบอกว่า เราจะกลืนอาหารพร้อมกับการหายใจได้หรือไม่ ตอนนี้เราตอบว่าไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะอะไรเรามาดูอันนี้ เวลาเรากินอาหารเข้าไป กินเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเรากลืนเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ลิ้นดันอาหารเข้าสู่คอหอยเรา ส่วนที่เรียกว่าเป็น oropharynx สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาหารเราจะดันให้แผ่นนี้ เคลื่อนที่ไปด้านบนแล้วปิดช่องด้านบนตรงนี้ เพราะฉะนั้นอากาศอาหารจะเข้าสู่ฝั่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ เราก็ไม่สามารถเอาอากาศเข้าสู่รูจมูกได้ อันที่หนึ่ง อันที่สอง เมื่อมันเคลื่อนที่ลงมาด้านล่าง มันจะดันให้ส่วนของมันจะเกิด reflex เกิดขึ้นก็เรียก reflex เกิดขึ้นทำให้ตัวนี้แผ่นนี้มันห้อยต่ำลง ส่วนด้านล่างกล่องเสียงเนี่ยจะยกตัวถึงขึ้น ตรงนี้ก็จะโดนปิด เพราะฉะนั้นพอเราปิดปุ๊บ อากาศต่อให้เคลื่อนที่ตรงนี้แล้ว ข้างบนเปิด ข้างล่างปิด อากาศก็ไม่สามารถเข้าสู่หลอดลมได้ มันก็ไม่เกิดการหายใจเกิดขึ้นในขณะที่เรากลืนอาหาร หรือเคี้ยวอาหาร โอเคนะ อันนี้คือส่วนของ ส่วน